สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เราก็มารับฟังกันต่อนะครับ มาถึงตอนที่ 2 เหตุเกิดวัดเชตวันมหาวิหาร ตอนที่ 2 อัญชลีบุตร ยามเช้าปรากฏแสงทองสาดส่องเฉียง ผ่านแนวพฤกษาน้อยใหญ่ในลานวัดเชตวันมหาวิหาร สายหมอกขาวจางลอยรำไรเหนือปลายยอดไม้ เสียงจิ้งหรีดเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงน้ำค้างหยดจากปลายใบลงสู่ผืนดินเงียบงัน เปรียบประหนึ่งสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ต่างพร้อมเพรียงกันถวายความสงบ เป็นบรรณาการแด่พระธรรม กลางลานธรรมอันร่มรื่นใต้เงาไทรใหญ่ พระบรมศาสดาประทับนั่งบนบัลลังก์แท่นไม้เก่าเบื้องหน้า เหล่าพระภิกษุสงฆ์ผู้นั่งขัดสมาธิเงียบสงบ ต่างสะกดใจตนเองมิกล้าขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย บรรยากาศอบอวลไปด้วยความสงบ ประดุจเส้นทางอันจะนำสู่มรรคผลโพธิญาณ ในหมู่พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นมีภิกษุหนุ่มนามว่าอัญชลีบุตร ผู้เป็นบุตรพราหมณ์จากแคว้นโกศล ซึ่งอุปสมบทเมื่อปีกลาย ด้วยจิตใจใฝ่แสวงหาโมกขธรรม หากแต่ยังแอบห่วงใยมารดาผู้แก่ชรา และเฝ้าครุ่นคิดถึงหญิงสาวปาริยาคนนั้น ไม่เคยสงบระงับแม้แต่สักวินาทีเดียว แม้ภิกษุหนุ่มอัญชลีบุตรจะนั่งนิ่งอยู่กลางวงหมู่สงฆ์ อังสะจีวรแนบเนื้อพองาม ดวงหน้าแน่วแน่ในอิริยาบถแห่งสมณะ หากในห้วงลึกของจิตใจกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเคลื่อนไหวราวกับสายลมแผ่วที่ไหวกระเพื่อมเงาใบโพธิ์เหนือศีรษะ เงาแห่งความทรงจำเก่าก่อนค่อยๆคลี่ตัวออกมาจากก้นบึ้งแห่งจิตใจ เสียงน้ำในบ่อลึกหลังบ้านเมื่อปลีกายยังคงชัดเจนในหู แสงอาทิตย์ยามสะท้อนผิวน้ำเป็นระลอกคลื่นอ่อนๆ และนั่นเองรอยยิ้มของสาวงามปาริยาก็ปรากฏขึ้นในห้วง นางเป็นธิดาของ ช่างทอผ้าเรือนข้างกัน รอยยิ้มของนางหาได้จัดจ้านหรือหยาดเยิ้ม หากแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนอย่างไม่ปรุงแต่ง แววตาของนางมิได้หลบตาเขาในยามตักน้ำ แต่สบประสานอย่างแผ่วเบา ราวจะกล่าวบางถ้อยคำที่มิได้เปล่งออกมา เสียงถังไม้กระทบปากโอ่ง เสียงฝีเท้าเบาๆที่ย่ำบน พื้นดิน ในยามเช้า เสียงหัวเราะเบาๆของนางที่ดังแว่วในสายลมฤดูหนาว ทั้งหมดนั้นยังหลงเหลืออยู่ในมุมหนึ่งของใจซึ่งชัดเจนและยากจะลบเลือน เมื่อก้าวเข้าสู่พรรษาแรกแห่งชีวิตนักบวช อัญชลีบุตรภิกษุ ก็ตั้งใจหมั่นเพียรภาวนาพิจารณา กาย เวทนาสังขาร จิตและอารมณ์ตามคำสอนของพระบรมศาสดาอย่างไม่ย่อท้อ แต่เมื่อยามใดก็ตาม ที่ใจเผลอ ภาพรอยยิ้มนั้นก็ยังย้อนกลับมาครอบครอง จิตใจเขาไว้เสมอ ในยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์ เขาเคยนั่งพิจารณาใจตนเองหน้ากุฏิ พยายามข่มแรงจิต คิดถึงให้ดับสิ้น เสียในอนิจจัง แต่ในความเงียบนั้น เองเสียงของอดีตก็ยิ่งดังชัด เขาเคยพร่ำถามตนว่า ใช่เพราะเราหนีจากนาง หรือหนีจากใจตนเองกันแน่ คำถามนั้นยังไร้คำตอบ ทุกครั้งที่กระแสพระธรรมไหลมาสู่โสตประสาท เสมือนจะทะลวงม่านหมอกแห่งราคะให้จางลง แต่ก็ยังเหลือเงา บางเบาที่ยังเกาะกลุ่ม ปาริยาในความทรงจำ ไม่ได้มีเรือนร่างยั่วยวน ไม่ได้แต่งกายพริ้งพราย ทว่าเงาของนางยังคงเปล่งประกายอยู่ในใจเขา ยิ่งกว่าแสงแห่ง ตะวัน โอวาทของพระบรมศาสดาในเช้านี้จึงประหนึ่ง ก้อนศิลา ที่ทุบลงบนเงาจางๆในใจของเขา ให้แตกเปรี้ยงราวกับ ฟ้าผ่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นรูปอื่นใดที่จะครอบงำจิตแห่งบุรุษได้ เท่ารูปแห่งสตรีเลย อัญชลีบุตรหลับตาลงช้าๆ ณ กลางลานธรรมวัดเชตวันมหาวิหารอันสงบเย็น น้ำตาไหลรินลงข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความเศร้า หากเพราะความจริงได้กล่าวออกมาแล้ว ความจริงที่เขาเองก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงไปได้ตลอดกาล วันนี้ภิกษุหนุ่มอัญชลีบุตรเพียงหวังว่าตนจะเข้มแข็งขึ้นอีกนิด ข่มเงาของความรักนั้นได้อีกนิด เพื่อไม่ให้ภาพรอยยิ้มในความหลังมาล่ามจิตของเขาไว้ในวัฏฏะแห่งราคะต่อไป พระสุรเสียงของพระบรมศาสดายังดังขึ้นอย่างเงียบสงบ อัญชลีบุตรจึงเงี่ยหูฟังอย่างแน่วแน่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นเสียงอื่นใดที่จะครอบงำจิตแห่งบุรุษได้ เท่ากับเสียงแห่งสตรีเลย เราย่อมไม่เล็งเห็นกลิ่นอื่นใดที่จะครอบงำจิตแห่งบุรุษได้เท่ากลิ่นแห่งสตรีเลย เราย่อมไม่เล็งเห็นรสอื่นใดที่จะครอบงำจิตแห่งบุรุษได้เท่ารสแห่งสตรีเลย โอวาทนั้นดุจแสงสายฟ้าฟาดลงกลางอก อัญชลีบุตรรู้สึกราวมีผู้เปิดเปลือกตา
เขา
ที่เร้นอยู่ในเบื้องลึก สีหน้าเขาซีดลงช้าๆ ดวงตาไหววูบ ไม่ใช่ด้วยความละอาย หากด้วยการตื่นจากความหลงที่เกาะใจเขาอยู่นาน เขาก้มหน้าลงต่ำ ปล่อยให้หยาดน้ำอุ่นแห่งสำนึกหยดลงกลางอก ขณะถ้อยพระธรรมของพระองค์ยังแผ่ซ่านไปในใจภิกษุทั้งหลายนะครับ ก็จบตอนที่ 2 นะครับ อย่าลืมติดตามฟังตอนที่ 3 อันเป็นตอนสุดท้าย ซึ่งมีชื่อตอนว่าแสงแห่งพระธรรม อย่าลืมนะครับว่าแสงแห่งพระธรรมนั้นจะชโลมย้อมจิตใจของอัญชลีบุตรได้หรือไม่ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ